ครับผมสวัสดีครับเดี๋ยวคลิปนี้นะครับเราจะพามาชมนะครับ เครื่อง Husqvarna 143 R2 ตัวนี้จะเป็นตัว Gen 2 นะครับสังเกตจากกรองอากาศนะครับจะเป็นกรองอากาศ2ชั้น ตัว Gen 1เขาจะเป็นกรองอากาศชั้นเดียวนะครับ นี่นะครับ อายุงานตัวนี้อยู่ประมาณ 6-7 ปีนะครับสำหรับเครื่องตัวนี้ เปลี่ยนฝาสตาร์ทนะครับ แล้วก็ตัวนี้เปลี่ยนคาบูนะครับ นี่คาบูเรเตอร์อันนี้ตัวเก่านะครับ ซึ่งจริงๆก็ยังน่าจะยังพอล้างได้อาจจะเปลี่ยนผ้าปั๊มนะครับเรายังแต่ว่าลูกค้ารีบนะครับเดี๋ยวเราเปลี่ยน ตัวใหม่ไปเลยแล้วตัวเก่าเดี๋ยวเราค่อย จัดการไว้ให้ลูกค้านะครับเราก็จะมาล้างนะครับแต่ตอนนี้เราเปลี่ยนตัวใหม่ไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลอง ฟังเสียงนะครับอีกอย่างหนึ่งนะครับลืมบอกที่เราเปลี่ยนนะครับคือหัวเทียนนะครับหัวเทียนเก่าลูกค้าเป็นสภาพนี้เลย เขี้ยวมันไปไหนก็ไม่รู้ครับ โอเคเดี๋ยวเรามาลองเครื่องกันนะครับ เสียงก็ยัง นิ่มๆนะครับตัวนี้เครื่องไม่เคยผ่านะครับ อายุงานไม่ต่ำกว่า7 ปีนะครับตัวนี้ ซึ่งสติ๊กเกอร์ร้านหายไปไหนไม่รู้ แต่ก็ไม่ต่ำกว่า7 ปีแน่นอนนะครับ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันดูนะครับ เครื่องก็ ยังนิ่มดีนะครับยังแรงดีมีแรงอัดดีนะครับ เดี๋ยวเรามาลองสตาร์ทครั้งหนึ่งนะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงครับใช้มือซ้ายไม่ถนัด อีกรอบนึงครับ ฝาสตาร์ท Husqvarna นะครับ สำคัญมากตัวที่เป็นเขี้ยวพลาสติกนะครับ ตัวเนี้ยที่เขาเป็นตัวเบ้าพลาสติกนะครับ ก็พยายามเวลาสตาร์ทนะครับเพื่อนๆหลายๆท่านก็ พยายามดึงให้เขาเกาะกันก่อนนะครับให้เขี้ยวเขาเกาะกันก่อนแล้วเราค่อยกระชากนะครับตัวฝาสตาร์ทกับตัวเขี้ยวรับด้านในจะได้ไม่เสียบ่อยนะครับตัวชุดโมเล่สตาร์ทก็จะไม่เสียบ่อยนะครับ เดี๋ยวเราเปิดสวิตช์เอาใหม่ครับอีกรอบนึงเนี่ยเราดึงตึงๆอย่างเงี้ยครับ ให้เขาเกาะกันพอดีนะครับ แล้วก็สตาร์ทนะครับ ก็ ประมาณนี้ครับผมสำหรับ 143 R2 นะครับ Gen 2 นะครับตัวนี้ ไปแล้วครับ